สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับเออวันนี้พามาดูช่างใหญ่จัดทรงไอ้หกล้อเครื่องยนต์นี่หน่อยครับ นี่ช่างใหญ่ รั่วครับมีรอยรั่วด้วยเนี่ย ก็มุงหลังคาแบบกระเบื้องแบบ อ่าสมัยก่อนเนาะสร้างมานานแล้ว เมื่อก่อนก็เป็นเอ่อตรงนี้เป็นที่ขายของขายส่งครับ ร้านขายส่งอ่ะ ก็เลยยกเลิกกิจการขายส่งก็มาเปิดอู่แทนครับ อ่ะนี่ครับ ก็ ช่างก็จัดแจงใส่ตัวเนี้ย ใส่ถ้าใส่ได้ก็จะใส่เลยครับ ก็ถ้าใส่ไม่ได้ก็ เอาซื้อสแลกมาใส่ใหม่ มาทดสอบดู อันนี้ก็จะเชื่อม จะเชื่อมตัวรับแหนบตัวนี้ข้างหน้าข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี ตัวนี้ด้วย เราจะใส่ตัวนี้จะใส่ลูกยางครับ ก็เชสซีก็เราจะแคบเข้านิดนึงครับ ฝั่งละนิดนึงข้างนี้นิดหน่อยฝั่งโน้นนิดหน่อยถังน้ำมันก็ใหญ่เกิน นี่ช่างจะขัดข้างหน้าอยู่ครับ เฮ้ยทำสีไล่ทางเชื่อมเลยเว้ย เชื่อมช้าชิบหายเลยทำสีไล่เลย
ต้องเชื่อมมาได้
เด้อ ขัดอยู่ครับเนี่ย เนียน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  เฮ้ยยังไม่ได้โป๊ะอันนี้เหรอ นี่ที่ฝากระโปรงเป็นเครื่องยนต์ของอะไรวะ อีซูซุ ไม่รู้จักอันเชื่อมอะไรอยู่ อ่าตัวนี้ฮะทาน้ำมัน แต่งเรียบร้อยครับ ก็อันนี้ไว้ดูเจเจน้ำมันครับ ก็นี่น้ำมันออกกับน้ำมันเข้าตรงนี้ นี่ น้ำมันออกแล้วก็น้ำมันไหลกลับ ประมาณนี้ นี่ก็ฝาเปิด ยังรอก็บอกดำอยู่นะ กำลังสั่งมาครับยังไม่มาส่งเลย ดูเชสซี มาแล้ว ดูจะใส่ไอ้หูช้างอะ หูช้าง หูช้างแล้วก็เราจะใส่เพลายาวไปนู่นเลย ไม่ตัดนะ ไม่ก็ว่าเชื่อมวิ่ง กัดคอ อ๋อ ถังน้ำมันถังปรีสสเปลสเปลเจน ฮะ ถังน้ำมันอะไรแบนๆแบบนี้ ซื้อมาแล้วตัดเอาไอ้พวกเอ่อ เกน้ำมันกับ ไอ้น้ำมันไหลกลับไปใส่ถังโน้น เอาอะไรพวกเนี้ย ใส่คันโน้น นี่ก็เกียร์เรียบร้อยครับนี่ สมสีอะไรวะ ทำสีอะไร
ม่วง
ไม่รู้
ม่วงม่วง
สีม่วง สีม่วงสีม่วง เออนี่นี่เอาอะไรมาใส่พวกเนี้ยเมื่อกี้ สีม่วงนะเจ้าของ request มาแล้วว่าสีม่วงครับผม ก็รอติดตามชมฮะ ก็เครื่อง เครื่องก็ โอเคอยู่นะไม่มีไม่มีเอ่อเยิ้มออกมาตาม ตะเข็บตาม ประเกณฑ์อะไรก็ยัง ไม่มีเยิ้มฮะ นี่ครับเกียร์ก็ น่าจะเป็น เกียร์มันหรือเป็นเกียร์อะไรไม่รู้ กำลังจะชนหัวหมูพอดีอ่ะน่าจะเกียร์มันนั่นแหละ นี่วันนี้ก็ช่างก็จะทำฝาข้างฝาท้ายฝั่งนู้น เรียบร้อย ก็ทำสีได้เลย เหลือแต่วางกระบอกดำก็ ยก ดำ ยกกระบะขึ้นก็วางกระบอกดำได้ ทำจุกอ่างอะฝีมือช่างเอ็นนะ เอ๊ะอย่างเทพ อ่ะครับประมาณนี้เนาะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับสวัสดีครับ